โฉมหน้าดาราสาวผู้โชคดีได้รับช่อดอกไม้ งานแต่งคิมเบอร์ลี่หมาก เรียกว่าบรรยากาศอบอุ่นไปด้วยความรัก หลังคิมเบอร์ลี่และหมากปริญ ตัดสินใจจัดงานแต่งอีกครั้งที่ประเทศไทย ซึ่งมีเหล่าคนในวงการบันเทิงมากมาย มาร่วมงานและมาแสดงความยินดีด้วย ซึ่งในงานนั้นจะมีช่วงที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวโยนช่อดอกไม้ให้เพื่อนๆ โดยคิมเบอร์ลี่เจ้าสาวที่ได้ดอกไม้ในครั้งนี้คือ เพื่อนสนิทอย่างโบเบญจวรรณนั่นเอง ซึ่งสาวโบได้ออกมาโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่น First time ever I love you guys so much เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาคิมที wedding เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมันจะเขินเขินหน่อย งานนี้เหล่าเพื่อนๆและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากอาทิ Success Everything Club พีโบ คิวต่อไปต้องมาแล้วขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่และทุกๆสิ่งคอยติดตามเสมอและเป็นกำลังใจเสมอให้คอน อัปปลออร่ามาก ดาราไทยที่เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน ส่วนมากจะสวยชอบมากค่ะ คุณโบเบญจวรรณ ติดตามมาตั้งแต่โฆษณาพรฟลอเลสครีม อุ๊ยต้องตัดชุดรอแล้วล่ะว่าแต่เพื่อนโสดทำไงดี สวรรค์ส่งคนดีๆมาให้เพื่อนทีอยากไปงานเพื่อนละอีอีอีเป็นต้น